สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะดาวพฤหัสย้ายรอบนี้เรียกได้ว่ามาเพื่อหนุนนำและให้โชคลาภแก่ท่านแบบเต็มๆนะคะดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเป็นช่วงที่คนรอบข้างเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมและให้โอกาสนะคะเมื่อใดก็ตามที่ท่านติดขัดมีปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยผู้ครองคนรักจะเห็นอกเห็นใจท่านและเข้าใจท่านมากขึ้นเอาละค่ะมาฟังเลยค่ะว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนั้นดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นด้านใดบ้างนะคะดาวพฤหัสย้ายในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและจะย้ายไปจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ สิบสาม พฤษภาคมนะคะขออภัยค่ะ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน เป็นต้นไปนะคะชาวราศีพิจิกดวงชะตาของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นในในลักษณะที่ว่าค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆดีขึ้นนะคะและไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตามท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะด้านการทำงานท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆค่ะบางท่านถึงขั้นที่ว่าหันไปทำอาชีพอื่นๆที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อนบางท่านหันไปเป็นพ่อค้าแม่ขายหันไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือหันไปทำสายงานอีกสายงานหนึ่งซึ่งไม่ตรงกับที่ท่านเรียนมานะคะท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มค่ะเป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านและคู่ครองคนรักจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน ถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยนะคะหรือจะมีการตัดสินใจร่วมหุ้นร่วมทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกันดาวพฤหัสย้ายรอบนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องปัญหาเก่าๆที่คาราคาสั่งในช่วงที่ผ่านมาเรื่องราวที่ท่านหนักอกหนักใจในช่วงที่ผ่านมาท่านจะหาทางแก้ทางออกให้กับตัวเองได้เป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบอยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รักและเมตตาวาจาโดดเด่นนะคะคำพูดคำจาดูน่าเชื่อถือพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเช่นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนพิธีกร ครูบาอาจารย์แพทย์ทนายเป็นปีที่ท่านนั้น จะมีงานเพิ่มมากขึ้นไม่ค่อยว่างเลยล่ะ คนโสดสำหรับท่านใดที่เปิดใจ ท่านก็จะได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตา ถึงขั้นที่ว่าจะทดลองคบหาดูใจกันเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญค่ะ การเงินของท่านก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นไม่แพ้การงานนะคะ ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึง เงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาง่ายๆ บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้นะคะ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะดีขึ้น หากที่ผ่านมาหลายๆท่านการเงินนั้นมักจะติดอ่าที่ผ่านมาเอาใช้คำพูดแบบนี้กว่า ที่ผ่านมาดาวพฤหัสย้ายรอบที่แล้ว บางท่านเป็นปีๆเลยนะ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดหนักมาก หนักมาก จะลงทุนทำอะไรก็ตาม ก็ไม่ค่อยได้ หรือบางท่านได้ก็ได้ไม่เต็มที่ บางช่วงขาดทุนก็มี โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ หมุนเงินเป็นเกลียวตัว หมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตก็ยังไม่ถึงสิ้นเดือนสักที หันหน้าไปหาใครเขาก็หันหน้าหนีกลัวท่านหยิบยืมเงินนั่นเองค่ะ แต่พอหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป การเงินของท่านจะค่อยๆดีขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรืออาชีพอิสระ รับจ้างต่างๆ รายรับของท่านต่อเดือนจะเพิ่มขึ้น งานของท่านจะเพิ่มขึ้น สำหรับท่านใดที่ขยันไม่ชอบอยู่เฉยๆ ชอบทำอะไรมาก อชอบทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป คือพูดง่ายๆ อะไรที่เป็นเงินท่านทำหมด ขอให้เป็นงานที่สุจริตไม่ผิดกฎหมาย ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม จะมีไอเดียใหม่ๆ ในการหาเงินเพิ่ม โอกาสใหม่ๆ ด้านการเงินก็จะเกิดขึ้นกับท่านอีกครั้ง มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ บางท่านปากพารวย ปากจะช่วยให้ท่านรอดพ้นจากเรื่องราวที่ท่านนั้นกำลังคิดว่ามันจะต้องแย่แน่ๆ ท่านนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลือ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็จะสำเร็จ คนเชื่อถือในคำพูด ท่านใดที่โชคลาภไม่ค่อยจะมีนะคะ บางท่านก็ลืมไปแล้วด้วยว่ามีโชคลาภครั้งล่าสุดปีไหน พศไหน ช่วงระยะเวลานี้โชคลาภของท่านจะกลับมา ทั้งโชคลาภด้านการเงินและการงาน หากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านใดที่มีภาระหนี้สินต่างๆ ในช่วงระยะที่ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้ หนี้สินบางอย่างจะลดลง เป็นช่วงที่ท่านหาเงินเก่งรายรับเพิ่มขึ้น ท่านจะจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้ดีขึ้น ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น อะไรก็ตามที่เคยยากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้จะง่ายขึ้น การติดต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถามว่าอุปสรรคและปัญหามีไหม มีตามปกติ เพราะท่านจะหนีไม่พ้นคำว่าอุปสรรคและปัญหา คนขัดแข้งขัดขาก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ข้อดีทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ จัดการรับมือกับคนได้นะคะ ทั้งแก้ไขได้ด้วยตัวเอง และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือค่ะ โดยเฉพาะท่านใดนะคะที่มีครอบครัว หรือว่ามีคู่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คู่ครองคนรักจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ เมื่อยามใดก็ตามที่ท่านต้องพบเจอกับปัญหา คู่ครองคนรักเขาจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านในบางเรื่อง หรือว่าเขาจะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ บรรยากาศภายในครัวเรือนดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเหมือนช่วงที่ผ่านมา ท่านจะสังเกตได้เลยว่า ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น บางท่านจะมีการนำอาชีพหลัก หรือว่าบางท่านจะมีการนำงานประจำไปต่อยอด เพื่อรับงานพิเศษ หลังจากว่างจากงานประจำ หลายสิ่งหลายอย่างหลายท่านวิธีการทำงานวิธีการใช้ชีวิตจะเปลี่ยนไป บางท่านมีงานให้ทำเพิ่มมากขึ้น เป็นปีที่ท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อค่อนข้างที่จะบ่อย ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยรางสังหรณ์แม่นรางสังหรณ์นี้แม่นมาก ช่วงไหนหากใจบอกว่าไม่ให้ไป ท่านหยุดนะคะ หากใจบอกว่าทำได้ทำเลย เป็นช่วงที่คนจะหลอกลวงท่านได้ยากมาก ฉลาดปฏิภาณไหวพริบดี สติปัญญาเปิด มองขาดอ่านใจคนแม่น ใครที่เข้ามาท่านจะรู้ได้เลยว่าเขาเข้ามาหาท่านเพราะอะไร ใช้คำว่า ดูเหมือนว่ามองอ่ามองภายนอกชาวราศีพิจิกเหมือนคนใจดีไม่มีอะไรนะ แต่ถ้ากับใครบางคนที่ท่านไม่ชอบ ท่านจะเตรียมรับมือละ เพราะว่าท่านรู้ว่าอ้าบุคคลคนนี้มาไม่ดีแน่นอน ต้องมาขอความช่วยเหลือแน่นอน ต้องมาหลอกเราเรื่องนั้นเรื่องนี้แน่นอน คือท่านจะรับรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง หรือว่าเขามาโกหกท่านนั่นเองค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นอกจากว่าท่านจะเต็มใจให้คนอื่นหลอกลวงท่านนะคะ ช่วงนี้ปากมีเสน่ห์ พูดจาน่าเชื่อถือ ศัตรูจะแพ้ภัยตนเอง แต่ก็อยากอยากจะขอเตือนท่านนิดนึง ขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดระวังนะคะ คำพูดคำจาของท่าน คำพูดที่ตรงเกินไป จะทำให้ท่านนั้นซวย หรือไม่ก็มีศัตรูเพิ่มมากขึ้น จะตักเตือนใคร จะสั่งสอนใคร ถึงแม้ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่เขา นับถือท่านก็ตาม หรือ เป็นคนที่ท่านสนิทสนมด้วยก็ตาม ขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่พูดให้มากๆ ใจเย็นลงแล้ว ค่อยตักเตือน ค่อยพูดคุย ขณะที่อารมณ์ร้อนห้ามพูดเด็ดขาดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ใครบางคนที่เคยช่วยเหลือท่าน เขาจะกลับมาช่วยเหลือท่านอีกครั้ง และท่านจะได้ติดต่อพูดคุยกับคนที่ท่านนั้นไม่ได้เจอกันมานาน ไม่ได้พูดคุยกันมานานนะคะ ท่านจะมี connection เพิ่มขึ้น การงานการเงินดีขึ้นแน่นอน บางท่านจะได้ทรัพย์สินที่มีค่ามีราคาแพงๆเข้ามาด้วย ข้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ